สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มณฑงเกษตรพัโลกครับพามาดูมันสำาหลังครับใหญ่ยาวขาวอวบนะครับต้นอายุน้อยน้อยอยู่เลยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสราวุฒิินทุวโลจร์ครับสวัสดีครับผมนายสมศักดิ์ภูลำนาวครับพี่สมศักดิ์เจ้าของแปลงใช่ไหมครับครับผมแปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับตำบลหนองปิงอำเภอละขันจังหวัดกาญจนบุรีครับอือหือนะครับแปลงมันของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ ทั้งหมดเลย200ไร่ครับแล้วที่เรานั่งอยู่กี่ไร่ครับตรงที่เรานั่งนี่อยู่40ไร่ครับ40ไร่ครับผมพันมันสับหลังพันอะไรครับเจ็ดสองเกษตรเจ็ดสองครับเกษตรเจ็ดสองครับผมนะครับเมื่อกี้พี่วุฒิขุดนะครับให้เราดู2หลุมครับนี่นะครับอายุเท่าไหร่ครับพี่ซักอายุเท่าไหร่พี่แปลงนี้มันอายุเท่าไหร่3เดือนครึ่งครับ สามเดือนครึ่งนะนะครับไม่ใช่อายุพิศักดินะอายุมันสาหลังนะครับผมอายุมันสัมภััสามเดือนครึ่งมาขนาดนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับดีกว่าทุกปีครับเกิดอะไรขึ้นครับเพราะใช้โฟทีฉีดพ่นทางใบครับฉีดไปกี่ครั้งครับฉีดไปสองครั้งครับฉีดไปแค่สองครั้งเองครับผมอืมแต่ละครั้งที่ฉีดพ่นมีการเปลี่ยนแปลงของต้นและใบยังไงบ้างครับใบจะเป็นมันต้นแข็งแรงหัวดกยาวใหญ่ พอะจะเราจะดูทุกครั้งที่เราฉีดมันะนจะจะเว้นระยะคือว่า20วันฉีดทิงอืงประมาณ15-20วันฉีดคร,ครั้งหนึง่งนะครับก็ถือว่าฉีดบํารุงอย่างต่อเนื่องครับผมนะครับนี่ครับพี่วุฒิมาเห็นมันสำลังของพี่ศักดิ์เป็นไงบ้างครับ ก็ประทับใจครับแล้วก็ดีใจกับพี่ศักดิ์ครับที่เห็นผลลัพธ์ออกมาดีแบบนี้ทั้งดอกใหญ่แล้วก็ยาวต้นอวบแข็งแรงครับซึ่งตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วครับมันแค่สามเดือนครึ่งนะครับประทับใจครับโอเคนะพี่ศักดิ์ครับครับผมเห็นมันตําลังของเราแบบนี้นะครับคิดว่าการใช้โฟทีจะช่วยลดต้นทุนมากน้อยแค่ไหนครับลดต้นทุนได้มากเลยครับอยากจะให้ชาวเกษตรกรมาใช้ตัวนี้ครับ ลดต้นทุนได้มากก็จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้มากครับผมแน่นอนว่าราคาผลผลิตเราควบคุมไม่ได้ครับแต่เราสามารถควบคุมต้นทุนของเราได้เนาะครับผมครับโดยการเสริมด้วยฮอร์โมนโฟทนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นครับนะครับความประทับใจของพี่สมศักดิ์มาเรียบร้อยแล้วครับมันกํำลังเพียงอายุ3เดือนครึ่งนะครับพันครับเอาใจช่วยครับขอให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับทุกๆแปลง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่สมศักดิ์ขอให้นะครับประสบผลจากการเก็บผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้ผมนัทพงศ์กทองเกษตรพิทักงโลกลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ